กระสอบร้อยห้าสิบ ก็เนี่ย ซื้อเป็นถุงแทน คือยาย ยายเอายายมาทำรุ่นคนเดียววันนี้
ทำไมอ๋อจะจะกลาง
สองกระสอบนี่ยายให้มาเลย
เปลี่ยนที่นอนนะ
อ๋อต้องต้องเอาให้ครบไหม
เดี๋ยวที่นอนอันนี้ฉลองลูกจบ
ฉลองลูกจบ ลูกจะขึ้นม.ปลายครับ
อ๋อ มีน่าจะเมียแล้ว
ปีหน้าลูกผมก็จะเอาเมียแล้วครับ
ถึงมหกหัดขับรถเนี่ยไปไหนกับเพื่อนรถไม่ไปไปพวกเราไปนอนกันไปสนุกเลย
เฮ้ย พวกพี่ป้างกำลังฮัดกำลังเห่ากันเลยเต้นเอง
เออ เอาไป
พวกพี่ป้างกำลังเห่ากัน
กำลังเห่านี่ไง
พ่อมึงนี่เนาะมามาทีก็มีให้ป้าดูทีละอย่าง
อ้าวที่ไหนหลุด
พ่อมึง
เอาเอาขนาดไหน
ให้ให้ป้าดูทีละอย่างยังวะ
เอ้ยไม่มีเม็ด
ที่นั่งตรงตรงกวดด้วยอ้อมจะสวย
อ้าว
เอาเส้นจับพ่อดิลูก
เอ๊ะอย่างนี้ไปคนเดียวกลางไม่ได้ใช่ปะ
จับไว้ลูก
พี่ก็ไม่เห็นเธอเคยไปคนเดียวสักที ก็มีครอบครัวอยู่ด้วย
โอ้โห
ไม่มีลูกก็ไม่มีจะไป เออของย่อเลย เออพันดูใบเดี๋ยวมาดู เข้าใจ
คุณชาย คุณชาย คุณชายหุงข้าวหม้อสนามเป็นมาเปิดดูหน่อย แม่ว่ามันจะมันไหม้ไหมวะ ไม่ไหม้ใช่ไหม
น้ำแห้งอย่างเจ๊
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊
พอได้กลิ่นเหม็นไหม้ปุ๊บก็เอาออกข้างๆ
กินไม่ออกนะอ้อม
น้ำน้อยจัง
ดีนะมาเร็วแต่ข้าวน่ะสวยพอดีถ้าเรามาดูเร็วน่ะเนี่ย
ข้าวไหม เป็นข้าวจี่เลย
แต่ว่า อร่อยอยู่ หอม
อันนี้จะเป็นหมูจี่ไหมเนี่ย
ไหนเจ๊
ไม่หมูจีหรอกค่ะ
ขอดูหน่อย
นายแต่เม็ดมันดีอยู่นายเพียงแต่เรามาช้า
ไฟฟ้าด้วย
เดี๋ยวเราอ้อมไปที่ลองถีบอ่ะ
จะถีบไปไหนเดี๋ยวตอมันก็เสียไปแล้ว
นี่ นู่นนู่นถนนนู่นนะเปิดสวิตช์เขาไฟแล้วมันจะช่วย
อันนี้ อ๋อต้องเสียบกับแบตใช่ไหม เอาเอาอะไร
ไปเซนไปถีบจักรยานกับแม่ไปลูก
เดี๋ยวเสียบ power bank ได้ดึงออก
ยังไง
เซนบอกเซนถีบคนเดียวดีกว่า
อ๋อเสียบเอาอันนี้ไม่ต้องใช้
อันนี้เสียบแบตนะ
ไอ้นี่มันซูมไม่ได้
แบตสอง
นี่ใช่ไหมพ่อบอกว่า
power bank ก็ได้
อ๋อเราต่อกันเอา
รูดหมดกระเป๋าเลย
อันนี้ power bank เดี๋ยวเสียบไว้นี่วาง
ไม่ได้แถมหรอกมันมีที่เสียบอ่ะ
มันแล้วแต่รุ่น ป้าป้าก้อยบอกว่า
ของอีโฟนะมีปากกาเสียบข้างๆ
อันนั้นโทรศัพท์ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยโทรศัพท์หรือ iPad ก็ป้าก้อย
iPad
แอร์สี่เปล่า วันนี้นอนนี่นี่ที่นอนเรา
นี่แหละเปิดตูดนอนกันอย่างงี้ ฮะ
ทีมงานหมอลำครับ กำลังเซตเครื่อง ว้ายแสงกำลังได้เลย นู่นพระอาทิตย์ อาหารนอกสถานที่
ลุงชายบอกว่าทำไมแกหุงข้าวอย่างนี้วะ
หมูย่าง
แหลกดีกว่าอยู่บ้านอีก
แต่น้ำมากไปหน่อยเพราะ
อยู่บ้านกินอาหารกระป๋อง
กินก่อนเขาเลยอะ
หิวครับบอกอาหารได้บอกเกต
พระอาจารย์กินก่อนเขาเลยอะ
หิวครับ
หิวค่ะ
อะไร เยอะ
โอ้ยเจียวใส่หม้อแล้ว
ไก่ อันนี้คืออะไรนะ
อันนี้คือลาบหม
ลาบ แกงู แกงแกงแกงอะนะ
แกงแกงคนคนหมูให้มันสุกก่อน อืม คั่วหมูให้มันสุกก่อนแล้วก็ไปปรุง
ครัวบ้านบ้าน
ครัวบ้านๆ
ทุ่งทานตะวัน
เนี่ยถ้ามันมาตอนดอกทานตะวันมันสวยมากเลย นี่มันเก่าแล้วเนาะ
หัวห้อยแล้ว
วันพรุ่งนี้เราก็ต้มข้าวต้มอร่อยอร่อย
วันนี้มานอนไล่ตาชายกับยายเพียวครับ
ต้มข้าวต้มอร่อยอร่อย
หลังจากเด็กๆปิดเทอมแล้ว
ตอนเช้า
นอนรับบรรยากาศ
รับบรรยากาศค่ะห่างไกลโควิด
เอาแล้วตะวันกำลังจะลับขอบฟ้าแล้วครับ แล้วก็แหงนมาบนนี้ อันนี้กำลังจะขึ้น
เอาแล้วใครอยู่บ้าน
ก็ลูกฉันสิคะ
ไม่ไหนบอกไปเมือง
เปลี่ยนใจไม่ไปแล้วไหม
อ้าว อ้าวไม่ชวนมันมาล่ะขี่รถมาดิ
อ่ะลาบค่ะลาบ
ลาบ
อันนี้ลาบ อืม อ่ะนี่นี่นี่ น่ากินน่ากินมากๆอันนี้อันนี้ต้มปลา
อืม อืม
ต้มปลาค่ะ อันนี้หัวหมูโอ้ยมีแต่ของน่าอร่อย
อืม
นะ
กิน
เออ
กลางธรรมชาติ
ตามธรรมชาติค่ะนี่ขนาดมาไล่นะ
อืม
อันนี้หมูปิ้ง
อืม
อร่อยมากหมูปิ้ง นี่กินก่อน
โอ้แสงกำลังดีเลย
โอ้ยร้อน ร้อน
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่อร่อยไม่
อร่อย
ไม่ใช่ร้อน
อืม อืม
ใครว่าร้อนอร่อย
อืม อร่อย
โอเคกินกันก่อน
อืม
เดี๋ยวเดินงานก่อน เอ้าจักรยานสีแดง
โอ้มันมากครับ
ว้าว
เจมีเม็ด
ต้มปลาและลาบ
แม่
แล้วก็ดูบอล
ไอ้ดอกพริกอันนั้นน่ะอร่อยนะจิ้มกันละ
ว้าย ปลาสดสด
เอาไฟหลบก่อนก็ได้นะลูกพ่อแม่
ร้อนร้อน
ก็กลัวจะตกต้ม
ทำเป็นไรอ่ะ
แต่ทำไมไม่ไปตอมมันนุนวะแม่แต่ตอมมันกัน รสต้มแขกอร่อยอ่ะ
อ๋อ
อืม ผสมได้เอาไปไหมต้มแขกลงนั้น
เอาไป ไม่รู้ใครหยิบไปเป็นสะเดา
อืม
หนู
มาเอา
<laughs> อยากกิน
หนูหยิบ
เอามันมัน
หนูหยิบ
มันกลายได้ไงไม่ขมว่าวะ
อืม
ตูมแขก
กินกับลาบอร่อย
อืม
ต้มแขก
กินกับลาบนะอย่ากินกับต้มปลานะ
ต้มปลาใส่ใบกะเพราอร่อย
ว่าอะไรเอาสะเดาหรืออะไร
อุ้ยลูกโดดลูกโดดมาอีกหนึ่งลูก
มันอยู่นี่นี่ก็ไม่รู้แล้วนี่ก็หยิบไปคิดว่ามันอันเดียวกันมันก็เหมือนกันเลย
มืดไปหน่อยเนาะ เปิดก็แมงลงเนาะ
อืมแมงลง ไม่จ่ายกันเด็ก
โอ้ สู้จริงๆเนาะ มืดก็ไม่ยอม
ๆ เอาเท่าแก มีผักชีไดเนโอจ้ามีผักชีด้วยวะ
มันอยู่ในป่าไงป่าที่เรามองไม่เห็นกันนะ
เอากินให้อร่อยนะ
อร่อยค่ะ
เดี๋ยวดูบอลก่อน
ค่ะตามสบายนะคะ
ทำการแสดงแล้ว
ป่าไปเต็นท์ได้
จะนอนแล้วอะค่ะ
บ้านก็มีนะ
อ่ะ
<laughs>
แต่อันนี้บรรยากาศดีนะคะ
บรรยากาศ แอร์ไม่ต้องเปิดแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะอันนี้บรรยากาศดีนะคะ <laughs> ตอนนี้ลมก็เริ่มเย็นมานะคะ
เย็นแล้ว
ใช่อากาศเริ่มเย็นนิดๆถ้าตอนดึกจะหนาว น้องภูทับเบิกนะคะ
<laughs> ไม่เชื่อลงมาแล้ว
<laughs> อ่ะลองมาค่ะน้องภูทับเบิกนะคะ
<laughs> เออ เออ
โฮโซนก็ลองวังน้ำเขียวนะคะ
นั่น ดินดิน
อ่ะดินแดงนิด
ดินแดง
ภูเขาไฟ
หนึ่งนะคะ
ภูเขาภูเขาไฟ
ภูเขาไฟค่ะ
<laughs>
ในคอนบุรีก็มีที่นี่แหละค่ะ
ไม่
เป็นดินภูเขาไฟปลูกทุเรียนก็อร่อยนะคะ
อืมจองจองเลยนะ
ค่ะ ถ้าลองอยากชิมทุเรียนก็มาที่นี่
เออ
ลำเพียกหนองไทรนะคะ
นั่นน่ะ
นั่นนะนู่นน่ะ
พอไหมคะ
มันยังคับอยู่เลยยังพับอยู่เลย
พอไหมคะคุณ
ไม่พอหรอก
ทำการแสดงอีกวงหนึ่งเลยครับ
คุณพอไหมคะ
ดีนะ
ก็สามีบอกว่าไม่พอ
ไม่พอไม่พอมันกว้างขนาดนี้
<laughs> อ่า
พอไหมนะเอาหัก
โอ้นี่ขนาดยังไม่ยืดขาเนี่ย
อืมโอ้ยของมันใหญ่
<laughs> โอ้ย
ไม่ได้เอาผ้าใบปูข้างล่างเลยไม่ได้หรอก
สั่น
ของมันใหญ่ค่ะ ของมันใหญ่
อากาศดีวันนี้เราจะนอนในรถ
อากาศดีไหมลูก
อืม
ยิ้มให้กล้องก่อน
แจ่ม
พ่อถามลูก
อืม อากาศดี นอนได้ไหมเนี่ย ได้อยู่เนาะ ลมเย็น ยุงไม่มีแล้ว สบายสบายครับ
วันนี้เอาพี่โจมาใช่ไหม
เอาพี่ต้าพาลุยมาครับ
ไว้อะไรแค่เจ้าของที่มันเงี้ย เจลซี
นอนแบบนี้นะ
อะไรเธอเด็ดเด็ด เอาทำอะไร
โอ้ เมษายน นั่งกอดอก
โอ้นี่ขนาดเมษานะเนี่ย
นี่ เมษาสกลหนาวแล้วคอนบุรีหนาวหรือยัง
เออถ่ายเจ้าของโอ้ขนาดเดือนเมษานะครับเนี่ย ถ้าเดือนธันวาคิดดูว่าจะขนาดไหน เป็นไงครับอืม
โอ้โห
แมนยูตายแล้ว
มันเยอะตายแล้วหนาวใหญ่เลย
เออหนาวไม่หนาวคิดดูนะครับ
หนาวไม่หนาวสามทุ่มห้านาที ไหนกี่องศา
โอ้อุณหภูมิเท่าไหร่ครับ มันสิบเจ็ดจ้า
<laughs> ไหนวะโอ้โหอันนี้มันหลอกซะมั้ง
อืม
ยี่สิบแปด ของอ้อมเท่าไหร่นะยี่สิบหก หมายใกล้สิ โอ้ยี่สิบห้าแล้ววะเฮ้ยทักไม่ได้เลยวะ
ฮะโอ้ตอนนี้อุณหภูมิลดลงเรื่อยๆครับ
นี่ <laughs> วาย
ตอนนี้โอ้โห
เห็นไหมเนี่ย
โอ้ย
ยี่สิบห้าองศานะครับ
ห้าอืม
คอนบุรี
แต่ความรู้สึกเหมือนสิบแปดนะครับ
<laughs> โอ้โห ดูเอาเถอะ
ครับเดี๋ยวสักครู่ก็ฟันขึ้นบ่อเลยครับ
เขาถามไหม
หนาวแล้วค่ะ เดือนเมษาที่ไร่หนาวมาก
บุกดีนะ
เอ้า
ใครจะเชื่อนะ
อ้าวเรียบร้อย
เชื่อเถอะ
ใครจะเชื่อ
ไม่รอด
ดูดู
ใครจะ
สามคัน
แค่
เชื่อ
แล้วอ่ะ
ใส่เสื้อรัดกุมกันก็พอ
จนได้
มา
ค่ะ
มีการแย่งผ้าห่มกันบ้างแล้วครับคืนนี้
เออ
ใครมีคู่กัน
แกไปนอนบนหลังคาไม่ได้ดอกปฐม
ใครมีคู่ก็นอนกอดกันนะดีนะ
ฮะ เจ๊จะบอกแกนะไปนอนบนหลังคาไม่ได้แล้วค่ะ
โอ้โห
เย็นมากค่ะ
ผมเต็มมาดิ
ไม่ใช่โคเลสป่ะ
เออ
โอ้แมงอีนูนลงครับ ไม่ธรรมดา เต็มเลยเนี่ย โอ้ ได้มากกว่าสิบตัวนะพี่
น้ำมือบอกว่า
เนี่ยมากกว่าสิบตัวนะพี่เนี่ย
โอ้ได้คั่วเลย
เอาดิ
แต่ไม่กินครับ
<laughs> มีหมดอะ
ยิงหลีดเกือบเพียบ
จิงหรีดก็มี กางมุงเรียบร้อยครับ บนหลังคา อุณหภูมิ ยี่สิบสี่องศาครับ ห้าทุ่มยี่สิบสี่นาที โอเคครับ ได้เวลานอน อรุณสวัสดิ์ครับ ตอนเช้า ยี่สิบสอง องศาครับ หนาว ลมพัด
พระลมเลย
นี่เดือนเมษายนนะครับเนี่ยสายันทำการแสดงแต่เช้าเลย โอ้โห เล่นแจ้งเลยนะเมื่อคืนนี้
เสียงดนตรี บ้านนอกเสียงดนตรีใช่ไหม
อืม
ไอ้ออม เปิดเพลงเจ็บป่ะ
โอ้ ดูของว่าดูของลุงชายหันไปดูอ่ะหันไปดูของลุงชาย
ฮะ ขวัญเนี่ย เอ้ย
อาทิตย์ตอนเช้าอยู่ใหญ่เลย แล้วก็อธิษฐานระเบิดใจ
อย่าเออ ดูตอนต้นยอ เพลงง่วงเหรอ อันนี้ไม่มีฟัน
พระอาทิตย์ขึ้นกลมม่องเลยครับ หกโมงครึ่ง โอ้โห สบายเลย เย็นด้วย
น้องกันชอบไหม น้องกันชอบไหม ชอบ
ติมันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวจะแดง <laughs> หมูมันยังมีอีกไหม ไอ้ ข้าวต้มข้าวต้ม อาหารเช้าไง
ไม่เอามากเอาครึ่งหม้อพอนะตักแล้ว
หมูปิ้ง สำหรับวันหยุดพักผ่อนของคลิปนี้ ลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ